สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมนะครับ แอดคิดว่าทุกคนน่าจะเคยดูหนังกันมาเยอะแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเทวดา ปีศาจ ซาตาน มักจะเป็นหนึ่งในไอเดียในการสร้างตัวละคร เพราะมันดูมีเสน่ห์ดีครับ ซึ่งอาจจะได้ไอเดียมาจากตำนานพวกเทพปกรณัมต่างๆ อย่างเทพกรีก เทพอียิปต์ เทพนอร์สหรือว่าตำนานนั่นนี่นู่นครับ ก็ถูกนำมาใช้อยู่บ่อยๆ ส่วนมากจะเป็นแนวพวกแฟนตาซีนิดๆครับ แต่ถ้าหากตำนานเทพที่ว่ากลายเป็นหนังแนว horror หรือว่า slasher ล่ะ จะเป็นยังไง ในคลิปนี้แอดมาจะพูดถึงภาพยนตร์สยองขวัญที่มีมอนสเตอร์แล้วก็ตัวร้ายที่อ้างอิงมาจากตำนานเทพปกรณัมจะมีเรื่องไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมครับ วันนี้ minearea มีโปรโมชั่นคุ้มๆมานำเสนอครับ จากทีมงาน NF Theater เบื่อไหมเวลาดู YouTube โฆษณาก็เด้ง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 ไม่หยุด ทางออกของคุณน่ะมาถึงแล้ว เพียงแค่สมัคร YouTube Premium จากปกติ 209 บาท เหลือเพียง 69 บาท เพียงแค่นี้คุณก็จะดู YouTube แบบเพลินๆ ไม่มีโฆษณามากวนใจ จะล็อกหน้าจอพับหน้าจอก็ฟังเพลงได้ แค่นี้ยังไม่พอ NF Theater ยังเปิดประสบการณ์ให้คุณดูหนังจาก Netflix แบบ 4K Ultra HD ราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาท สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม สมัครง่ายๆเพียงแค่ใช้ Line ID มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ โดยไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง minearea ก็ลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับ NF Theater ซื้อนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ เบเฮมอธจากเรื่อง The Mist ปี 2007 เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างจากนวนิยายชื่อเดียวกันของสตีเฟนคิงที่เล่าเรื่องถึงเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ว่าถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนา ซึ่งกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก็ติดอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตครับ พวกเขาต้องต่อสู้กับมอนสเตอร์มากมายเพื่อเอาตัวรอด ในไม่ช้าหลายๆคนก็ตระหนักดีว่าไม่ใช่แค่หมอกหรือว่ามอนสเตอร์ที่พวกเขาต้องเจอแล้วก็กลัวมัน แต่ยังมีธรรมชาติอันดิบเถื่อนของมนุษย์ และก็จิตใจที่บิดเบี้ยวครับ เบเฮมอธเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมิติจักรวาลความเป็นจริงอื่น นอกเหนือจากโลกของมนุษย์ รัฐบาลได้รวบรวมเอานักวิทยาศาสตร์ เพื่อทำการทดลองกับสิ่งที่เรียกว่า The Arrowhead Project มีจุดประสงค์เพื่อหาทางเชื่อมต่อกับมิติอื่น ด้วยการทดลองนี้นะครับทำให้สิ่งมีชีวิตจากต่างมิติมันหลุดเข้ามาอย่างโลก โดยผ่านประตูมิติที่พวกนักวิทยาศาสตร์ทดลองกันนี่แหละ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นครั้งแรกในเมืองบริสตันและแพร่กระจายไปทั่วสหรัฐอเมริกา โดยไม่ทราบแน่ชัดว่ามันแพร่ไปถึงไหนครับ หรืออาจจะเป็นทั่วโลกก็ว่าได้ ในนิยายของสตีเฟนคิงบอกเป็นนัยๆว่าไอ้เจ้าหมอกที่ว่ากระจายไปทั่วโลกเลย แล้วก็ทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เกือบจะกำจัดมนุษย์จนสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ แต่ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ดูเหมือนกับว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะเห็นได้เฉพาะในอเมริกาเท่านั้นครับ ซึ่งเบเฮมอธก็ถูกกองทัพสหรัฐกำจัดทิ้ง 2 หรือ 3 วันหลังจากที่โครงการแอโรเฮดเกิดความผิดพลาดนั่นแหละ เนื่องจากความหนาแน่นของหมอกทำให้การออกสำรวจของหน่วยงานต่างๆเต็มไปด้วยความยากลำบากครับ เพราะว่ามองไม่เห็น แต่สำหรับสิ่งมีชีวิตที่อยู่กับมิติหมอกมันชิวๆเลยครับ เพราะพวกมันออกล่าเหยื่อโดยใช้การดมกลิ่นแล้วก็ฟังเสียงครับ สิ่งมีชีวิตในหมอกมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด อย่าง Arachne Lobster คล้ายตั๊กแตนตำข้าวที่สูงประมาณ 50 ฟุต Grey Widow ที่มีขนาดพอๆกับสุนัข Ptero Buzzard ตัวประหลาดคล้ายค้างคาวมี 4 ปีกครับ Tentacles มีลักษณะคล้ายหนวดปลาหมึกที่มีหนามแหลม หรือแม้แต่ Killer Kite สิ่งมีชีวิตสีเขียวขนาดใหญ่ที่บินได้ ปรากฏตัวในนิยายเท่านั้นครับ ไอ้เจ้าเบเฮมอธของเรามีความสูงประมาณ 250 ฟุต ในนิยายนะครับ ขาของเบเฮมอธจะมีแมลงวันแล้วก็มีแมงป่องหลายร้อยตัวติดอยู่ที่ผิวหนังของมัน แล้วที่ผิวหนังนะครับจะมีสีเทาเป็นจุดๆ นอกเหนือจากนั้นเบเฮมอธยังเป็นสิ่งมีชีวิตตาบอด น้ำหนักตัวของมันมากพอจะทิ้งรอยเท้าที่มีขนาดเท่ารถ SUV ไว้บนพื้นคอนกรีตครับ ในภาพยนตร์เบเฮมอธมีขา 6 ขา ความสูงประมาณ 240 ถึง 250 ฟุต ซึ่งใหญ่กว่าสิ่งใดๆที่อาศัยอยู่บนโลก ข้อต่อขาที่ต่ำที่สุดของมันก็ยังสูงกว่าเสาไฟฟ้าที่มีความสูงประมาณ 111 ฟุต หรือ 33.8 เมตรครับ ตามตำนานราชาแห่งสัตว์บก หรือว่าเบเฮมอธเป็นสิ่งมีชีวิตในยุคดึกดำบรรพ์ที่เต็มไปด้วยปริศนา พวกเขาเชื่อกันว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังแบบไม่สามารถเข้าใจได้ เพียงแค่มันคำรามก็จะทำให้โลกทั้งโลกพลันเงียบสงัด เพราะว่าสัตว์ต่างๆเมื่อได้ยินเสียงเบเฮมอธจะพากันหวาดกลัว ไม่เว้นแม้แต่สัตว์ที่ดุร้ายครับ ว่ากันว่าหากปราศจากเสียงคำรามของเบเฮมอธก็จะไม่มีอะไรหยุดยั้งความรุนแรงในเหล่าสัตว์และก็มนุษย์ ด้วยเหตุผลนี้เองครับทำให้เบเฮมอธเสมือนกับเป็นผู้พิทักษ์ที่ช่วยให้บรรดาสัตว์อ่อนแอรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น สัตว์อสูรตัวนี้ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์ไบเบิลฉบับแห่งโยม มันเป็นสัตว์ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้น มีลักษณะผสมผสานกันระหว่างช้าง ฮิปโป แรด และก็ควายครับ จากลักษณะที่พระคัมภีร์ได้บรรยายเอาไว้ทำให้นักวิชาการบางส่วนเชื่อกันว่ามันอาจจะเป็นไดโนเสาร์ชนิดโซโลพอดก็ได้ครับ เบเฮมอธเป็นราชาที่ครอบครองผืนดิน ในขณะที่เรวิทานปกครองผืนทะเล ซิสดูแลท้องฟ้าทั้งหมด เรื่องราวที่ชัดเจนของมันน่ะมีค่อนข้างน้อยเลยครับ หนังสือแห่งโยมบทที่ 10 วรรคที่ 16 ได้กล่าวไว้ว่า จงดูเบเฮมอธเถิด มันกินหญ้าเหมือนวัว ดูเถิดกำลังของมันอยู่ในเอว พลังของมันอยู่ในกล้ามเนื้อท้อง มันโก่งหางของมันให้แข็งเหมือนไม้สนสีดา เอ็นโคนขาของมันก็สานเข้าด้วยกัน กระดูกของมันเหมือนท่อทองสำริด แข้งขาของมันเหมือนท่อนเหล็ก มันเป็นพระราชกิจชิ้นแรกของพระเจ้า มันนอนอยู่ใต้ต้นตะคองในเพิงอ้อและในบึง ตามตำนานเล่าขานกันว่าเบเฮมอธกับเลวิธานถูกกำหนดชะตากรรมให้ต้องต่อสู้กัน สิ่งนี้อาจจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าที่จริงแล้วไอ้คำว่าเป็นผู้พิทักษ์อาจจะจริงก็ได้นะ เพราะว่ามันต้องต่อสู้กับเลวิธานเพื่อปกป้องสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับ The Ancient One เป็นบอสใหญ่ของภาพยนตร์สยองขวัญปี 2012 เรื่อง The Cabin in the Woods Cabin in the Woods เป็นเรื่องราวของเด็กมหาลัย 5 คนที่ไปเที่ยวบ้านพักกลางป่า แต่พอไปถึงที่พักนะครับ พวกเขาก็พบว่าในบ้านแห่งนี้มันมีสิ่งของแล้วก็บรรยากาศอะไรที่ดูไม่ชอบมาพากลเอาซะเลย จนคนหนึ่งได้ไปเจอกับบันทึกส่วนตัว และได้อ่านข้อความภาษาลาตินที่เขียนกำกับเอาไว้ครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็พบว่ามันมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้น ผสมกับความสยองขวัญครับ โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งแปลกๆเหล่านั้นน่ะมีใครบางคนคอยควบคุมอยู่เบื้องหลัง ในหนัง The Ancient One เป็นเทพเจ้าผู้ชั่วร้าย ซึ่งครั้งหนึ่งเคยท่องโลกก่อนที่จะเข้าสู่โหมดจำศีลที่แกนกลางของโลกครับ และเพื่อป้องกันไม่ให้ The Ancient One น่ะตื่นขึ้น และก็ทำลายล้างอารยธรรมของมนุษย์จนดับสูญจึงมีองค์กรลับถูกตั้งขึ้นมาครับ เพื่อคอยจัดหามนุษย์หนุ่มสาว 5 คน 5 ลักษณะ ประกอบไปด้วย เด็กเรียน ตัวตลก นักกีฬา หญิงล่าน และสาวพรหมจรรย์ ซึ่งพวกเขาต้องถูกสังเวยเป็นประจำในทุกๆปีครับ ตำนาน The Ancient One เป็นการอ้างอิงจากหลายๆตำนาน อย่างเช่น คลาทูลู นิยายที่เขียนโดย H.P. Lovecraft ซึ่งคลาทูลูก็มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Great Old One หรืออย่างไททันเทพโครนอสในตำนานกรีก อีกทั้งยังรวมเอาตำนานในศาสนาโรมัน เมโสโปเตเมีย บาบิโลน สุเมเรียน มิโนอา หรือในศาสนาที่นับถือพระเจ้าองค์เดียวเช่น ศาสนายิวโบราณ และก็ตำนานของคริสเตียน ก็ยังมีอสูรโบราณที่คล้ายๆกันครับ ชื่อเนฟิเลม หรือที่เราอาจจะรู้จักในอีกชื่อหนึ่งหลายๆชื่อเลย ซาตาน เบเฮมอธ เลวีอาธาน ถือเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสูงในพระคัมภีร์ไบเบิล สิ่งมีชีวิตต่างๆที่แอดไมค์กล่าวมาเหล่านี้มักมองโลกมนุษย์เป็นเพียงสิ่งที่เปราะบางแล้วก็อ่อนแอมากๆครับ ถ้าเทียบกับสิ่งลึกลับอื่นๆในจักรวาล ส่วนพิธีกรรมสังเวยเลือดแบบในหนังก็มีมาจากหลายๆแหล่งเหมือนกันครับเช่นงานเขียนที่ใช้โจมตีทางศาสนาในต้นคริสตศตวรรษที่ 12 เพื่อเผยแพร่ในหมู่คริสเตียนในยุโรปครับกล่าวถึงเรื่องการสังเวยด้วยเลือดว่าชาวยิวใช้เลือดเด็กคริสเตียนในพิธีกรรมเซ่นสังเวยและมันก็จะมักใช้เพื่อกล่าวหาเวลามีเด็กเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุและในบางกรณีผู้ที่เป็นเหยื่อของการกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็กลายเป็นผู้พลีชีพเพื่อศาสนาไปซะอย่างนั้นเรียกง่ายๆคือตายฟรีนั่นแหละครับ หรือแม้แต่พิธีกรรมเซ่นสังเวยของชาวจีนที่จะมอบสิ่งสังเวยให้กับเทพหรือว่าผีมีทั้งอาหารสัตว์เพื่ออุทิศให้ผีไม่ก็เทพเพื่อทำให้สิ่งลึกลับเหล่านั้นพอใจแล้วก็ไม่ลงโทษพวกเขารวมถึงประวัติศาสตร์การบูชายัญมนุษย์จากทั่วทุกมุมโลกก็มีอย่างมากมายจนแทบจะเล่าไม่หมดแล้วครับ บากูจากเรื่อง Sinister ปี 2012 Sinister เห็นแล้วต้องตายเป็นเรื่องราวของนักเขียนนิยายอาชญากรรมที่กำลังอยู่ในช่วงขาลงเต็มที่เลยเพราะเขาเขียนหนังสือไม่ออกมานานกว่า10ปีเขาจึงพาครอบครัวย้ายไปอยู่อาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งครับที่เคยเกิดเหตุฆาตกรรมสุดสยองขวัญโดยหวังว่าบรรยากาศชวนขนลุกจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างให้เขาเขียนหนังสือได้นั่นแหละแต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้พบกับโฮมวิดีโอที่เกี่ยวกับการเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาของครอบครัวก่อนหน้าเขาจึงได้พยายามหาคำตอบว่าอะไรที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวอันโหดร้ายและสิ่งที่เขาพบก็คือบากูเทพปีศาจแห่งบาบิโลนที่คอยกัดกินวิญญาณของเหยื่อที่เป็นเด็กบากูในหนังจะถูกตั้งเป็นเทพปีศาจจากความเชื่อของชาวบาบิโลนแต่จริงๆแล้วบากูไม่ใช่เทพที่นำมาจากระบบความเชื่อในโลกแห่งความเป็นจริงครับแต่มีการสร้างเรื่องราวเบื้องหลังให้เขาเป็นน้องชายของโมลอชเทพนอกศาสนาของชาวคานาอันบากูมีคุณสมบัติเหมือนกับเทพเจ้าในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างมีความคล้ายคลึงกับโมลอชที่มีชื่อเสียงจากการสังเวยเด็กด้วยการเผาบากูเลียนแบบพิธีกรรมบูชายัญของโมลอชก่อนที่โมลอชจะปิดปากของบากูด้วยขี้เถ้าไปชั่วนิรันดร์บากูส่วนหนึ่งน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากทะล็อกเทพนอกรีบเทพเจ้าแห่งสายฝนในตำนานเทพของชาวเฮชเทคการบูชาเทพองค์เนี้ยจำเป็นต้องเสียสละเด็กๆเพื่อแลกกับการเจริญเติบโตของพืชผล จูลูปูกีและซานตาคลอสจากภาพยนตร์ตลกสยองขวัญสัญชาติฟินแลนด์เมื่อปี 2010 ชื่อเรื่องว่า Rare Exports A Christmas Tale หนังเรื่องนี้พูดถึงเรื่องราวของนักโบราณคดีที่ขุดเจอกับซานตาคลอสครับโดยมีเรื่องราวลึกลับเกิดขึ้นเมื่อเด็กๆทยอยหายตัวไปทีละคนซึ่งเรื่องราวทั้งหมดมันเชื่อมโยงไปหาซานตาคลอสและแพะตำนานโบราณของฟินแลนด์ที่มีชื่อว่าลูปูกี ไอ้เจ้าแพะตัวเนี้ยเคยถูกล่อลวงไปทะเลสาบน้ำแข็งแล้วก็ถูกแช่แข็งเมื่อหลายร้อยปีก่อนซึ่งมันรอคอยมานานหลายศตวรรษเพื่อให้ใครบางคนมาพบแล้วก็ละลายน้ำแข็งแล้วช่วยมันออกมาครับเพื่อที่มันและซานตาคลอสเจ้านายของมันจะได้สร้างความหวาดกลัวให้กับโลกใบนี้ตำนานซานต้าปีศาจแห่งฟินแลนด์เป็นตำนานซานตาคลอสที่ไม่เหมือนปกติเอาซะเลยอ่ะปกติแล้วซานตาคลอสอ่ะจะเป็นคนลุงใจดีที่คอยให้ขนมเด็กๆแต่ในเนี้ยใกล้เคียงกับคำว่าปีศาจหรือว่าซาตานเลยนะครับลักษณะรูปร่างอ่ะคือมีเข่าโค้งยาวบนหัวรูปร่างคล้ายๆกับแพะและจะคอยลงโทษพวกเด็กดื้อทั้งหลายไอ้เจ้าปีศาจคริสต์มาสบ็อกเป็นตัวสำคัญในการทำลายความสุขของวันคริสต์มาสสิ่งที่มันชอบกินก็คือกวางเรนเดียร์กับเด็กๆครับแถมไม่ได้กินเลยนะชอบเก็บเอาไว้กินวันหลังด้วยไอ้เจ้าซานต้าตัวเนี้ยแทบจะเป็นด้านมืดของซานต้าแบบสมบูรณ์เลยวันที่15เดือนมกราคมของทุกๆปีชาวเมืองอาจจะแต่งตัวเป็นแพะปีศาจเดินไปยังบ้านใกล้เรือนเคียงร้องตะโกนหลอกขอให้ส่งอาหารและก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ซึ่งในทุกๆวันนี้ก็สามารถเห็นประเพณีดังกล่าวในบางส่วนของประเทศครับแต่มันก็ลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลาครับ อนูบิสจากเรื่อง The Pyramid ปี 2014 มีทีมนักโบราณคดีเข้าไปสำรวจพีระมิดที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลทรายอียิปต์แล้วก็มีเหตุให้ต้องติดอยู่ในนั้นครับในเวลาต่อมาพวกเขาต้องหาทางออกจากพีระมิดปริศนาแต่ทว่าในพีระมิดมันไม่ได้เดินออกกันง่ายๆไงมันทั้งมืดทั้งลึกลับไม่ว่าจะเป็นกับดักรวมถึงสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ทีมนักโบราณคดีต้องรับมือครับในหนังเรื่องนี้อนูบิสยมทูตแห่งอียิปต์ถูกขังอยู่ในพีระมิดขนาดมหึมาเป็นเวลาหลายพันปีเพราะการทำผิดข้อห้ามบางอย่างและเมื่อมันรู้ว่ามีมนุษย์บุกรุกเข้ามาอนูบิสจึงไล่ล่าทีมนักโบราณคดีครับอนูบิสเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งของอียิปต์ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของชาวอียิปต์เพราะอนูบิสเป็นเทพแห่งความตายและเป็นเทพแห่งการทำมัมมี่ครับอนูบิสเป็นเทพที่มีลักษณะลำตัวเป็นคนแต่ส่วนหัวจนถึงคอเป็นลักษณะศีรษะของหมาสีดำในมือถือคทา พิธีกรรมในการนับถืออนูบิสเชื่อกันว่ามีมานานมากๆแล้วครับชาวอียิปต์นับถือกันในนามเทพผู้พิทักษ์คนตายและสุสานหน้าที่ของเทพองค์นี้คือการนำวิญญาณของคนตายสู่ยมโลกเพื่อทำการตัดสินผลกรรมที่ได้ทำมาการตัดสินที่ว่านะครับจะเกิดต่อหน้าองค์เทพโอซิริสโดยเทพอนูบิสจะนำหัวใจของผู้ตายไปวางไว้บนตาชั่งข้างหนึ่งส่วนอีกข้างหนึ่งของตาชั่งจะเป็นขนนกที่ได้รับมาจากเทพมูอาดหากหัวใจของผู้ตายเบากว่าขนนกแสดงว่าขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้กระทำการอันเป็นกุศล จึงสมควรได้รับพรจากโอซิริสให้มีชีวิตอันเป็นนิรันดร์และคนผู้นั้นจะได้อยู่ในดินแดนที่เรียกว่า Field of the Dead หรือสวรรค์ของชาวอียิปต์ส่วนคนที่ไม่ผ่านการทดสอบก็คือหัวใจมีน้ำหนักมากกว่าขนนก สัตว์อสูรที่ชื่อว่าอัมมุตที่นอนรออยู่ใต้ตาชั่งก็จะกินหัวใจของดวงวิญญาณดวงนั้นในทันทีครับแล้วดวงวิญญาณที่ว่าก็จะสูญสลายหายตลอดไปถือว่าเป็นการตายครั้งที่2และเป็นการตายแบบสนิทเลยตายแบบถาวรไม่เกิดอีกเลยครับ ควิสซาโควาจากเรื่อง Q The Winged Serpent ปี 1982 ควิสซาโควาเทพเจ้าแห่งชาวเอชเทคถูกค้นพบแล้วก็จับมาค้นคว้าที่นิวยอร์กโดยลัทธิที่นับถือเทพเจ้าเอชเทคโบราณเทพที่ว่าเริ่มออกอาละวาดแล้วก็ก่อความวินาศไปทั่วท่านเทพได้สร้างรังอยู่บนยอดอาคารไครเลอร์และเตรียมพร้อมสำหรับการวางไข่ที่ให้กำเนิดลูกหลานเพื่อทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์เควสซาโความีรูปลักษณ์เป็นงูผสมกับนกเป็นเทพผู้สร้างโลกในความคติความเชื่อของชาวเอชเทคเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่สำคัญที่สุดในสมัยโบราณเทพเจ้าองค์นี้รู้จักกันในชื่อ Prime Serpent หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือคูคูคานในตำนานชนเผ่ามายาเควสซาโควาเป็นผู้สร้างมนุษย์และเป็นเทพผู้เป็นใหญ่ในโลกแห่งความตายในตำนานของชาวเฮชเทกกล่าวไว้ว่าเทพองค์นี้ได้ลงมายังโลกมนุษย์และสร้างมนุษย์จากกองกระดูกในโลก แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ ช่วงแอดไมล์ขายของ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง minearea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ เพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษ ตอนนี้ minearea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับ เพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิป คุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีก 2 ช่องนะ คือช่อง My อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญ กับช่อง My Story ที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเรื่องปั่นๆมารวมเอาไว้ ไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ